ในยุคนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใครเนี่ยที่อยากเก็บข้อมูลนะฮะหรือไฟล์วิดีโอสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณมักจะนึกถึงแฟลชไดรฟ์หรือ external ขนาดใหญ่กันใช่ไหมล่ะครับผมและที่สำคัญเนี่ย speed มันค่อนข้างช้าด้วยแล้วก็พกพายากอีกต่างหากครับผมแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหานี้จะหมดไปครับผม เพียงแค่คุณใช้ External SSD จาก Kingston ครับ อย่างตัวนี้เลย Kingston XS หนึ่งพัน อาร์ นั่นเองครับผมตัวนี้ฮะมีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายและที่สำคัญเนี่ย speed ค่อนข้างเยอะด้วยครับผม Kingston XS หนึ่งพัน อาร์ เป็น SSD External ขนาดจิ๋วแบบว่าเล็กกว่ามืออีกครับผมที่สำคัญเนี่ยมีน้ำหนักแค่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัมเท่านั้นเองครับและในส่วนของดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าขนาดจิ๋วเล็กกระทัดรัดดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวมากเลยและที่สำคัญเนี่ยเขาได้รางวัล Red Dot Award ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับผมซึ่งผมเนี่ยจริงๆเนี่ยเคยเห็นมาแล้วที่งาน Computex ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเนาะ
เขามีของใหม่มานั่นคือตัว SSD เนอะที่เป็น External นะครับผมค่า speed อยู่ที่ สองพัน นะผมมีทั้ง ห้าร้อย กิก หนึ่ง เท สอง เท และ สี่ เท ด้วยกันนะครับในรุ่น XS สองพัน นะครับผมนี่ค่อนข้างเล็กครับผมสะดวกต่อการพกพา
เป็นช่วงที่แบบว่าผมไปบ้าระห่ำอยู่ที่ไต้หวันนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันจิ๋วและความแรงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับซึ่งความเร็ว speed ในการอ่านข้อมูลเนี่ยต้องบอกเลยว่าเร็วมากครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะไบต์ per sec เลยนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการเอาไปเก็บข้อมูลหรือโอนถ่ายข้อมูลระหว่างเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอนส่งเร็วแน่นอนครับผมเพราะว่าตัว speed เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยฮะและสำหรับใครนะครับที่กังวลเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ครับผมมีให้ต่อแบบหลากหลายมากอย่างตัวนี้เลยนะครับผมเป็น Type C นะครับที่ต่อปกติกับตัวเครื่องนะครับหรือใครเนี่ยที่ต้องการต่อ Type A ครับเขาก็มีสายแปลงมาให้นั่นเองครับผมหรือถ้าใครเนี่ยที่อยากต่อ ซี ทู ซี นะฮะเขาก็มีนี่แยกมาให้ครับผมเป็น ซี ทู ซี เป็นอะแดปต่อหัวให้อย่างนี้เลยนะฮะนี่ใครนะผมที่ต้องการไปต่อโทรศัพท์ต่อมือถือนะฮะหรือต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยต่อได้ครบวงจรจริงๆครับสำหรับใครนะผมที่ต้องการเก็บงงเก็บงานเก็บวิดีโอเก็บพงเก็บเพลงเก็บความทรงจำต่างๆนะครับผมเขามีความจุให้ทั้งหมดสองความจุด้วยกันนะครับได้แก่หนึ่งเทราไบต์เฮ้ยหยอกนะฮะผมหนึ่งเทราไบต์นั่นเองและก็สองเทราไบต์เฮ้ยไม่จบนะครับสองเทราไบต์นั่นเองครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการช็อปเนี่ยก็สามารถช็อปได้เลยครับที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศเลยรวมถึงสปป.ลาวด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครอยากอยู่บ้านและสั่งสบายๆนะผมก็ช็อปได้เลยครับที่ AdviceOnline นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะใครสนใจก็อย่าลืมมาช็อปกันนะครับผมฝากไปด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและก็อย่าลืมครับกรอกโค้ดแอดมินลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ